แม่คะ นิดขอโทษนะคะ แม่อย่าไปโทษพี่เขาเลยค่ะ ทุกอย่างมันเป็นเพราะนิดเอง
แต่ชีวิตเรามันดีอยู่แล้วนะลูก แม่มีความสุขมากๆในตลอดหลายปีที่ผ่านมา แล้วทำไมพวกเรา ไม่ลืมเรื่องนี้กันล่ะลูก
นิดลืมไม่ได้หรอกค่ะแม่ นิดจะต้องเอาคนที่ฆ่าพ่อมาลงโทษให้ได้ สาสิทธิ์ต้องได้รับกรรมที่มันก่อไว้
เพราะแค่เรื่องนี้มันจะต้องมีคนเสียหายอีกกี่คนลูก หนูต้องแลกกับอะไร อย่างลำระดาถึงแม่จะไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครแต่ที่แน่ๆอ่ะเขาก็ต้องมานั่งเสียหายกับเรื่องนี้เหมือนกันนะ
ไม่ใช่หรอกค่ะ พวกเราสืบมาแล้ว ลำดาดาคือเด็กความจำเสื่อมที่ศศิษย์เอามาเลี้ยงไว้แค่นั้นเอง ก็คงอยากจะกลบเกลื่อนความเลวที่ตัวเองทำไว้ไง ลำดาดาอยู่ดีกินดีได้รับประโยชน์ได้ใช้ชีวิตดีๆ ได้เรียนที่สูงๆ เขาไม่ได้ลำบากอย่างที่แม่คิดหรอกค่ะ
พอนิดคิดแบบนี้ใช่ไหม ถึงไม่ยอมลืมความแค้นเรื่องพวกนี้สักทีเพราะว่าพวกเขาอยู่สุขสบายแต่วันนี้ต้องมานั่งลำบากเนี่ยนะ
ก็ส่วนหนึ่งค่ะ แต่ที่สำคัญ เราจะต้องทวงคืนความเป็นธรรมให้กับคนที่ตายเพราะศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์มันต้องโดนลงโทษ
แต่แม่ไม่พร้อมจะเสียใครไปอีกแล้วนะลูกแม่ทนไม่ได้เธอต้องมาเกิดอะไรขึ้นกับคนที่แม่รักอีกอะ
จะไม่ต้องเสียใครไปอีกแล้วค่ะแม่แม่จะไม่สูญเสียใครเลย เพราะว่าพวกเราวางแผนมาดีมาก แม่เชื่อนิดนะคะ
แต่แม่ไม่อยากเสี่ยง แม่ขอร้องนะ นิดให้แม่ได้ไหมลูกให้แม่ได้ไหม นิดไม่ตอบก็เหมือนตอบ แม่คงไม่มีค่าอะไรมากเท่ากับความแค้นของนิดใช่ไหม
แม่ค่ะแม่
BugabooInter